รอบเย็นครับวันนี้
สวัสดีค่ะ รอบเย็นนะคะ
อ่า
กับงานวิจิตรเจ้าพระยาค่ะ
อืม
2525
เรามางานอะไรครับ
โอ้ย 2025 งานวิจิตรเจ้าพระยาค่ะ คนหลั่งไหลกันเข้ามาเต็มเลย
24
2025
อ๋อ
อันนี้ณวัดกัลยายามค่ำนะคะ มีไฟ
มีแสงไฟ
มีแสงสี
มีระดับน้ำขึ้นแบบว่า
ใช่แต่ก็ยังไม่มาก
เมื่อเช้าหน่อยนึง
อันนั้นพระปรางวัดอรุณ
ป้อม แล้วก็มีป้อมอะไร
ป้อม
ป้อมวิชัยประสิทธิ์
วิชัยประสิทธิ์ซึ่งแต่เดิมคือป้อมวิชาเยนแล้วก็เปลี่ยน อันนี้มีเรือสำราญด้วยพันพุทธค่ะ เดี๋ยวก็จะมีวิจิตรเจ้าพระยามีการ ปล่อยโดรนนะคะ วันนี้ 1,000 ลำ คนก็จะมาจับจองพื้นที่แล้วไปทางนี้ดีกว่าเพราะโอ้ยสวยสวย
เป็นรูป
สะพานพระพุทธยอดฟ้า
สะพานครับเป็นรูปสะพาน
ว้าว
วิจิตรเจ้าพระยา
สวยงาม อุ้ยเหมือนมันลอยอยู่เลยเนาะ
สยามแม่ของแผ่นดิน
สุดยอด
โอ้ยสวยงาม
เก่งจังเลยอ่ะ
เนาะ
เออสุดยอดอ่ะ
สยาม แสงแห่งสยามแม่ของแผ่นดิน
อุ้ยของพี่สีสวยจังอ่ะ ทำไมทำไมกล้องสีสวยจัง ยี่ห้ออะไรคะ
ซัมซุงอ่ะ
อ๋อเหรอ เฮ้ยสีสวยมากเลยอ่ะ ทำไมสีเราจืดๆอ่ะ
สมเด็จย่าสมเด็จแม่พระแม่ของแผ่นดินแล้ว
พระราชินี
สมเด็จพระราชินี โอ้
ว้าวสวยเหมือนมากเลยอ่ะเธอ
ย
ชมกันเอาเองนะครับ
เฮ้ยของพี่สวยมาก
ไม่มีการบรรยาย
ทำไมของเราสีไม่มอง
นี่เป็น
โอ้ คู่พระบารมี สถิต
สถิตในดวงใจตามนี้นะ
ในดวงใจ
ถ้าสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์
สุดยอดเลย Amazing Thailand
ซึ่งไทยอ่ะ
Amazing Thailand
สวยมาก ดีทรงพี่เขาดีสีเหมือน
จะปีนในนี่ก็ปีนหลังคาศาลเจ้าแล้ว จอดข้างนอกเนี่ยไม่ได้จอดข้างในจอดข้างในก็ไม่ได้จอดแล้วมันเต็มแล้ว
ว้าว
โขนโขน
เป็นรูปพระลักษณ์
หมดแล้ว
กับพระรามหรือไม่ก็ทศกัณฐ์กับ พระราม
โอ้หลวงพี่ภาพเหมือนจริงมากเลยอ่ะ
อ่าแล้วรูปนี้สวย
อ่า
เก่งเนอะคน
เก่ง
บังคับโดรนอ่ะ เก่งจัง